Morning ยามเช้าจิ่วจ้ายโกวครับ นี่คือโรงแรมที่เราพัก หน้าโรงแรมนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปอุทยานกัน
สูงไม่ถึง สามพัน เมตรแต่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วใบไม้
จะไปจิ๋วเจ้โถ
กำลังจะเดินไปขึ้นรถ อีกคันหนึ่ง ต่อ จากรถบัส เมื่อเช้าตื่นแต่ตีห้า ออกจากโรงแรมเจ็ดโมงเช้า ว้าวว้าว
สวย
ดูสิ
สวยมากเลย
ใบไม้เปลี่ยนสี สวยงาม สิบสี่ตุลาคมครับ ใบไม้เปลี่ยนสีสวยงาม ครับทุกคนดูสิ
คนเยอะมากเลยจ้า
คนล้านแปด ทุกคนมาเที่ยวที่นี่กัน
กำลังจะขึ้นไปดูน้ำตกห้าสีนะคะ คนเยอะมากเลย เนี่ยตื่นแต่ตีห้าครึ่งนะคะเนี่ย บรรยากาศ ขวักไขว่ วิวสวยมากเลยค่ะ
上下车请注意安全，不要拥挤、推搡，
บริเวณทางขึ้นครับที่จะ
请配合景区工作人员共同维护好安全有序的乘车秩序。祝您旅途愉快。九寨沟景区旅游警示，游客朋友。
ไปขึ้นรถ คนเยอะมาก
กำลังจะขึ้นไปชมแม่น้ำห้าสีนะคะ คนเยอะมากเลย รอเพื่อนๆอยู่ค่ะณจุดๆนี้
亲爱九寨沟，进入景区请出示身份证件，有序检票。
ตอนนี้เราเข้าคิวรอขึ้นรถ นะครับ ที่จะขับรถ ไป ชมตามจุดต่างๆภายในอุทยาน ข้างในก็จะ มีเป็นบริเวณกว้าง
พ่อไหม พ่อปูไหม ไม่ใช่ แม่น้ำห้าสี ต่อแถวกันมาค่ะ
ต่อแถวเพื่อไปขึ้นรถบัส เพื่อจะไปเที่ยวข้างในอีกทีหนึ่ง คนล้านแปด ท้ายแถวครับนู่น มองไม่เห็นเลย
请照顾好身边的老人、小孩。
ก็จะมาขึ้นรถ คันเล็กๆแบบนี้นะครับ เป็นบัส นะครับ มาขึ้นแบบนี้ ไปแล้วครับ
นะครับ ในสถานที่เขามีกำหนดนะฮะต้องมีไกด์นะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแหล่งนี้ให้แล้วก็โชเฟอร์กับรถยนต์นะครับที่ให้บริการให้เรานะครับวันนี้เขาทั้งวันจะอยู่กับเราอ่าอ่า
นี่ฮะ
ใหญ่
สำหรับคนที่เหมารถไม่ได้ก็ต้องเดินไปแบบนี้
อืม ครับมีอยู่ อันนี้เหมือนกวานพะเยาไหมมามี
เดินเหนื่อยๆช่วยได้
ฝนตกลงมา ก็เลย มีหิมะละนะครับเริ่มจะมีหิมะตกแล้ววันเชิงเขา นะครับ ครับมาถึงที่นี่ ถ้าท่านมาเที่ยวที่นี่แล้วนะครับไม่ต้องไปที่เบกแล้วนะ อันนี้ก็ เหมือนกันเลย
ตกนัวยู่หลัง
อ่านวดอยู่หลัง
น้ำตก
อ่า
นู่ลี่หลัง
เยื่อ อ่าเยื่อ
ปอ
ตอนนี้เรามาแวะที่น้ำตก อ่านอะไรวะเนี่ย นู เรวลัง
นูรีลัง
waterfall อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
นูรีลังอะ
นูเรวลังเหรอ นูเรวลัง นี่ฮะ
ตอนนี้เรามาแวะที่น้ำตกนูรีลังนะคะ ไปดูกันค่ะ
ไปดูกัน เอามาแวะที่น้ำตกครับ จุดแรกของจิ่วจ้ายโกว น้ำตกครับ น้ำตกประมาณนี้ สวยงามเป็นหน้าผายาวประมาณร้อยเมตรได้มั้งฮะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกทุลีลังนะคะ เป็นน้ำตกแห่งหนึ่งที่จิ๋วจ้ายโกวค่ะ ดูสิคะสวยงามมากเลย ที่เมืองจีนค่ะ สวยมาก